วินต้น TikTok ฟังดีๆนะ พี่จะ ทำเหมือนบังฮาซันดู
พี่ไม่ได้ลงเกตนะ
นะเวลาพี่พูดเนี่ย
พี่ลงบล็อก
เอด้าฟัง เวลาพี่พูดเนี่ยให้พูดตาม จบท้ายด้วยประโยคเข้าใจไหม สมมติว่า คุณโชคดีมากที่คุณเปิดมาเจอไลฟ์เนี้ย
นี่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 
ไม่ใช่ต้องมีพลังหน่อยเอาไป คุณโชคดีมากที่คุณเปิดมาเจอไลฟ์เนี้ย
นี่นี่
ไม่ใช่เดี๋ยวเอาใหม่อีกครั้งหนึ่งเราต้องบอกว่าไลฟ์เนี้ย โอเคโอเค อีกครั้งหนึ่งนะ ถ่ายมาหาพี่ก่อนคุณโชคดีมากที่คุณเปิดมาเจอไลฟ์เนี้ย
ไล
อีกครั้งหนึ่ง
ไล
เสียงดังอีก โอเค ทุกคนเตรียมพร้อมดีๆนะครับผมวินต้น TikTok กำลังจะขึ้นสตาร์ทไลฟ์สดในช่องโตวิน TikTok เพราะฉะนั้นคุณโชคดีมากที่คุณเปิดมาเจอไลฟ์นี้ อีกครั้งหนึ่งไลฟ์นี้ วินต้น TikTok
อ๋อสีอะไร
แบบนี้นะโอเคอันนี้คือเบื้องหลังนะครับถ่ายภาพรวมให้ดูหน่อยนี่คือเบื้องหลังสตูดิโอวินต้น TikTok นะครับ
เฮ้ยอยากรู้
เตรียมพร้อมนะทุกคน
ขอแค่บอกมา ขอเพียงน้องลา ฮักแต่อ้ายก็พอ ขอเพียงเจ้าบอกมาดาวทั้งฟ้ากะสิหาให้อ้ายบ่รู้สิเฮ็ดจังใดย้อนหัวใจหลงหาเจ้าแหงโอ้ ยโอ้น้องลาคำแพงเจ้าผู้แก้มอ่องต้องอยากได้เจ้าเป็นคู่ครองพ่อแม่น้องสิว่าจังใดหากเปิดใจยอมรับค่าดองแพงอ้ายก็สู้ได้